สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้ก็จะขอประชาสัมพันธ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ ก็ตอนนี้นะคะยังมีสิทธิ์เหลืออยู่นะ ก็เป็นแสนเลยนะคะที่ รอทุกคนไปสมัครใช้สิทธิ์กันนะคะ ถ้าสมัครรอบนี้นะ ทุกคนก็จะได้เงิน 4,500 บาทเข้าไปอยู่ในแอปเป๋าตังเลยนะคะ ก็จะได้รับเงินรวดเดียวเลยนะ 4,500 บาทนะคะ ก็สามารถทยอยใช้จ่ายได้จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะสมัครคนละครึ่งนะ ก็สามารถไปสมัครได้ที่ www คนละครึ่ง .com นะคะ ก็ไป ทำการ สมัครได้นะคะ หรือจะสมัครผ่าน G Wallet นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือนะคะ เป็น แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็ เราสามารถไปดาวน์โหลดแอปเป๋าตังได้ใน Play Store หรือ App Store นะคะ แล้วก็เข้าไปเนาะเขาก็จะถามว่าเราจะสมัครโครงการคนละครึ่งไหมนะคะ ก็ไปสมัครกันดูนะ แล้วสำหรับคนเก่านะคะ ก็จะได้รับเงินเพิ่มนะ คนที่ ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 อยู่แล้วนะคะ เงินน่ะก็จะเข้าไปสมทบอีกนะคะ 1,500 บาทในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ที่จะถึงนี้นะ ก็สามารถใช้จ่ายได้จนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ก็ เป็นข่าวดีนะคะสำหรับใครที่ กำลังใช้คนละครึ่งได้รับคนละครึ่งอยู่เนาะ และใครที่สนใจนะก็ไปสมัครนะคะใช้โครงการนี้นะคะ เพราะว่าเขาให้เงินฟรีนะคะ ก็ หากมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ก็มาประชาสัมพันธ์ให้กับโครงการคนละครึ่งเฉยๆนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ